สวัสดีครับเพื่อนๆชาวแฟนเพจนะครับพบกันอีกครั้งผมคอนเนอร์แล้วก็น้องว้าใสแล้วก็ครอบครัวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาเอ่อ ฟามิล สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกครั้งคอนเนอร์นะครับแล้วก็ครอบครัวตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศสเปนบาร์เซโลนาแล้วก็วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมในพระมหาวิหารซากราด้าฟามิเลียนะครับตอนนี้เรากำลังอยู่ใน museum นะฮะศิลปะ พระวิหารแห่งนี้เนี่ยสร้างโดยท่านกาลิเลโอ กันอันตานิโอเกาดีนะฮะก็ก็ถือว่าเป็นสถาปนิกขึ้นชื่อของประเทศสเปนอาจอาจจะพูดได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คของสเปนเลยทีเดียวนะฮะ ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ museum นะฮะ museum แห่งนี้เนี่ยปัจจุบันก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ แล้วก็ตอนสมัยที่สเปนเกิดสงครามการเมือง ก็มีการเผาไหม้เผาทำลายพระวิหารแห่งนี้ นะฮะ แล้วก็แบบแปลนต่างๆที่ท่านอันโตนิโออันโตนิโอเกาดีได้ออกแบบไว้บางส่วนได้ถูกทำลายไปนะฮะทำให้พระวิหารแห่งนี้หยุดการก่อสร้างนะฮะในช่วงนั้น แล้วก็หลังจากนั้นสงครามการเมืองสงบนะฮะก็ประชาชน นะฮะแล้วก็ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาในคริสตจักรที่สเปนก็ร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์แล้วก็กลับมา ก่อสร้างใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะโดยลูกศิษย์ของท่านและเพื่อนของท่านแล้วก็พยายามรวบรวมเอกสารเท่าที่มีอยู่ แปลนทั้งหมดนะฮะแล้วก็สไตล์การออกแบบนะฮะ ถ้าท่านชอบในศิลปะจะรู้ว่าอันโตนิโอเกาดีนั้น ถือว่าเป็น king แล้วก็เป็นคนแรกที่ออกแบบศิลปะ ยุคหนึ่งเขาเรียกว่ายุค โกธิกนะฮะ นี่คือรูปแบบจำลองนะฮะ ก็เดี๋ยวชมข้างในต่อ ขอสายมาพาเพื่อนเข้าไปดูข้างในกัน ศิลปะที่อันโตนิโอโกดีออกแบบไว้ล้วนทั้งหมดนี่เป็นต้นกำเนิดและก่อเกิดของศิลปะที่เรียกว่าอาร์ตนูโวนะครับ ให้ดู นี่คือชิ้นและผลงานที่ออกนะฮะ สวนสาธารณะ คาซาต่างๆคาซาเมล่านะฮะ นี่คือสถาปัตยกรรมต่างๆที่กูดี้ออกแบบไว้นะฮะปาร์กิวอันนี้ อ่าถ้ามีโอกาสมาเที่ยวเป็นสวนสาธารณะครั้งครั้งแรกเลยปาร์คกิลเนี่ยออกแบบไว้เพื่อที่เป็นหมู่บ้านจัดสรร นะฮะแต่หมู่บ้านหลังนี้สามารถทำก่อสร้างบ้านแล้วเสร็จเพียงแค่สองหลัง นะฮะหลังจากสร้างหลังที่สองแล้วเสร็จก็ทำให้บริษัทก่อสร้างเนี้ยต้องหยุดไป เนื่องด้วยจากตอนนั้นเนี่ยประชาชนท้องถิ่น ของประเทศสเปนอาจจะไม่ชอบ หรือยังไม่เข้าถึงศิลปะ แล้วก็ราคานะฮะแล้วก็ความไกลของปาร์คกิลในสมัยนั้นทำให้สามารถมีบ้านที่แล้วเสร็จเพียงแค่สองหลังคือบ้านขนมปังปัจจุบัน หนึ่งหลังก็คือเป็นบ้านที่ท่านอันโตนิโอกูดีก่อสร้างไว้แล้วก็ ไม่ออกก็เลยเป็นผู้ขอซื้อต่อไว้อยู่เองพักอาศัยจนท่านสิ้นชีวิตนะฮะ แล้วก็อีกหลังหนึ่งตา ก็เป็นอีกหนึ่งท่านหนึ่งครอบครัวปัจจุบันก็เปิดให้ชมเสียค่าเข้าชม นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ใน museum museum แห่งนี้ทำได้ค่อนข้างจะดีสะอาด นะฮะ มีแอร์ อยู่ข้างล่างของพระมหาวิหาร นะฮะ ก็มีคำเขียนมีมีคำบรรยายต่างๆนะฮะ มีแบบแปลน นะฮะ แบบร่าง ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน คิดว่าเราสามารถอยู่ได้ทั้งวันนะฮะถ้าถ้าชอบในงานศิลปะของท่านกูดี นี่คือศิลปะในแบบอาร์ตนูโวนะฮะ คาซ่าต่างๆที่อันโตนิโอกูดีออกแบบไว้ถ้าท่านมีโอกาสสัมผัสแล้วก็ลองสังเกตดีๆจะไม่มีเหลี่ยมนะฮะทั้งหมดจะเป็นการโค้งมน นะฮะ บางคนบอกว่าอาร์ตนูโวออกแบบประมาณกระดูก งู นะฮะแต่ที่แน่ที่ผมสังเกตด้วยตัวเองคืออาร์ตนูโวนั้นไม่มี อะไรที่เป็นเหลี่ยม นะฮะ จะผิวไหว แล้วศิลปะที่ท่านออกแบบไว้ส่วนใหญ่จะอิงกับธรรมชาติ ดอกไม้นะฮะ ท้องทะเล ต่างๆนะฮะ ก็ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมแล้วก็เป็นความคิดที่สร้างสรรค์มากของท่านตันอันโตนิโอกูดี นะฮะ เนี่ยอ่าอย่างเช่นอันนี้กระเบื้อง เห็นไหมฮะ นี่คือการออกแบบของท่าน เอาสิ่งที่อยู่รอบตัว นะฮะมาสร้างเป็นศิลปะมาสร้างเป็นสถาปัตยกรรมนะฮะ ในแบบของตัวเอง ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยอาร์ตนูโวไม่มีนะฮะท่านเป็นคนริเริ่ม นะฮะ นี่คาซ่าที่ท่านออกแบบ ก็เกี่ยวกับคริสตจักรก็ส่วนใหญ่นะฮะ เป็น history เกี่ยวกับคริสตจักร อัศวินป่ามังกรนะฮะ ประเทศสเปนนั้นเป็นประเทศที่มีรายล้อมด้วยภูเขาและทะเล นั้นก็ทำให้เสาของพระวิหารที่นี่ จะอยู่บนต่ำ ก็เป็น นี่คือวัสดุที่ใช้ในการสร้างพระวิหาร วัสดุทั้งหมดที่กูดี้ออกแบบนั้นล้วนเอามาจากภายในโลโก้หรือประเทศสเปนเองทั้งหมดนะฮะ ไม้ ถ้าเราดูดีๆและสังเกตจะรู้ได้ว่าท่านอันโตนิโอ กูดี้นั้นออกแบบศิลปะต่างๆให้อิงกับธรรมชาตินะฮะหรือและเอาธรรมชาตินั้นมาสร้างเป็นแรงบันดาลใจมาออกเป็นสถาปัตยกรรมนะฮะ นะฮะรากต้นไม้ ก็มาทำเป็นพื้นเสา ไม่มีความเป็นเหลี่ยม นะฮะมีความโค้งมนมีความเป็นธรรมชาติ นะฮะ ใบไม้ร่วงก็มาทำเป็นฝ้า หอย ก็มาอยู่ทางส่วนโค้งมุมภายนอก นะฮะ นี่คือบรอนซ์นะครับเท่าที่เห็นนะฮะ ทำจากวัสดุทุกอย่างที่หาได้ภายในประเทศนะฮะ อันโตนิโอ กูดี้ สวยสวยงามงดงามมากนะฮะ นี่คือฝ้า นะฮะ ก็จะเห็นเป็นบอลลูนเล็กๆหลายๆอัน นะฮะ ค่าเข้าพระวิหารนี่คนละสี่สิบดอลเอ่อยูโรนะฮะถ้ามาซื้อที่นี่ถ้าซื้อในอินเทอร์เน็ตก็จะถูกกว่าเกือบครึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเข้าวิหารแล้วสามารถลงมาชม museum ได้ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายเสียบัตรครั้งเดียวแล้วก็อยู่ชมสถาปัตยกรรมต่างๆได้ทั้งวัน
มีห้องเอ่อประวัติศาสตร์ด้วย
ใช่
อ๋อแล้วตรงนี้คือที่เขาทำ
อ๋อนี่คือไฮไลท์อีกอันหนึ่งนะฮะ ก็คือ ห้องที่มีนักวิทยาศาสตร์นะฮะของชาวเมืองอิตาลีและทั่วโลกมาช่วยกัน นะฮะฟื้นฟูแบบแปลน แล้วก็ออกแบบแนวความคิดนะฮะก็อย่างที่รู้ว่าตอนนี้พระวิหารแห่งนี้นั้นยังก่อสร้างไม่เสร็จแล้วครั้งหนึ่งเคยเกิดไฟไหม้จากสงครามการเมืองนะฮะก็ทำให้สถาปนิกต่างๆรวมถึงลูกศิษย์ของท่านอันโตนิโอ โกดีมา ช่วยกันสร้างสรรค์ผลงานให้แล้วเสร็จ ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในคริสตจักรปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะฮะ
ยี่สิบหกก็จะเป็นโบสถ์ที่
สองอ่าใช่ ปี สองพันสองร้อยยี่สิบหก นะฮะคาดกันว่าจะแล้วเสร็จทั้งหมดแล้วก็ถือเป็นแลนด์มาร์คของประเทศสเปน
แล้วก็เป็นโบสถ์
ที่ใหญ่ที่สุดและสวยที่สุดในโลก นะ ยิ่งใหญ่งดงามอลังการมาก เดี๋ยวเราจากลาคลิปนี้กันไปแล้วเดี๋ยวแคปชั่นในคลิปสองพบกันใหม่อีกคลิปหนึ่งนะฮะเจอกันเพื่อนๆบ๊ายบาย